ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมชาว YouTube ทุกท่าน ที่เคารพ นี่ก็ได้มาเยี่ยมชมนกที่นิมิตใหม่นะครับ
ตัวนี้ผ้าหมูขัน
อ๋อนกคุณพ่อนี่สวยนะครับ
ตัวนี้ผ้าหมูมาขันนี่
ตัวใดพ่องูขันคุณพ่อ
ตัวนี้นะ เก่าเลยนะ
เป็นนกอะไรมาจากนครสวรรค์เดียวครับตัวนี้
เออ ซื้อมาสองตัวมานครสวรรค์
เป็นยังครับตัวนี้ไปทางไหนเสียบ่
มันใต้ มันสิว
อ้าวพ่อตัวนี้คือคักแท้
ตัวนี้สอง มัน
จะกุ้งเลยครับตัวนี้
แต่มันน้ำเตือตัวนี้มันขันนะทั้งคู่เหรอ สองกุกตัวนี้
เจ้ หนาก็งอดีเลย
อืม
อายุกงหลายไปไหนแล้วครับตัวนี้
นะ
อายุกงมัน
ไหน
จับได้โดนไปได้แล้ว
จำต้นตัวนี้
พอสองพอปีไปครับ
ยัง ปี ประมาณ4-5 6 เดือนเนี่ย
หนางอสักมักเลยเนาะ
มันคืออย่างนะบางคน
เออ
จะตื่นคน
ท่านหน้าหมอลุกนะครับนี่ตัวนี้ นกแถวนี้จะพ่อได้มาจากนกพะเนียดเนาะว่าเนาะ ได้มาจากดังเรดา ช่วงนี้จะนกกลางเรดาบ่ครับ
เออ
สวยตัวนี้สวย ว่าสูนกสีน้ำใส่จังกันเนาะจังคู่เนาะ
อืม ขี่น้ำใส่ประจำเลยตัวนี้ขี่น้ำใส่ตากแดดขี่น้ำใส่คันใส่กินคันซ้ำเลยนี่คันเลย
อันนี้สีประจานไว้เห็นบ่ครับเนี่ย
เออบ่ใครได้ขีดต้นแล้วมันอันนี้ มันฝนตกบ่ใครได้ไปตากแดด เดี๋ยว
ว่าซุมื้อนี้ต่อบ่ครับซุมื้อนี้เซาต่อแล้วบ่จังได
มันบ่มีคนเนี่ยนะผมไม่ได้ต่อ นี่กลางด่างเอานะ
อยู่บ้านเฮาได้ต่ออยู่แม่นบ่
เออไปบ้านต่ออยู่
เลี้ยงมาจักโตนี่ล่ะพ่อประมาณ
โอ้หลายแล้วนก
<laughs> มีแต่นก ด่างติ
นี่ก็อยู่เอกไม่กันนกต่อแล้วมันมีดังๆนะ
อ๋ออยู่เอกไม่ก็เลี้ยงบ่ครับ
นเลี้ยงมา
นกต่อหอมนกปลอด
โอ้ย
จึงได้ขาย
ต่อเทีย
ได้ขายเดี๋ยวนี้มันเลี้ยงแต่นกเขาแล้วติครับ
มันค่อยมีเวลาเลี้ยง นี่มันหลายแถวนี่นกเขา
หลายบ่อ้าย
หลายเห็น
เขามีหลายหลาย
เสียงใหญ่ก็มีอยู่หลายอยู่เสียงใหญ่มัน
มาดูนกช้ำนะครับทุกคน
มันขันชูมือชูโตเลยขันหมดเลยตัวนี้ได้เป็นเกือบเดือนแล้วมั้ง สองโต
ลายสนับปีกถี่ยิบเลยนะครับทุกท่าน เสียวิทย์ที่คัดมา
นกอ่างเลย เขาจะโพสให้เบิ่ง
จุดคู่ปะ
โอ้ยเพิ่งเดินมาแล้วก็2 อาทิตย์
นี่ครับตัวที่หนึ่งนะครับ สวยครับนกเฉลยนกคัดนี่มีแต่คารมครับ สายคารมทั้งนั้นเลย นี่ดูทีเด็ดตัวที่สองครับ ก็เป็นเบอร์นะครับทุกท่าน ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้เจ้าคารมนะครับที่แกต่อได้อยู่แถวบางคล้านะครับ เป็นนกขาสั้นๆนะครับเป็นทรงสวย ลายสนับปีกที่ทิ่มลงข้างล่างนะครับ เจ้าคารมตัวใหญ่ด้วยนะครับนกตัวนี้คล้ายๆลูกผสมแต่นกป่าร้อยแถว บางค้านะครับทุกท่าน นี่ครับ ยังมีกรงใส่เลยใส่กรง เหล็กไว้ก่อนนะครับ แกก็ทำเป็นล็อกเป็นล็อกไว้อยู่ครับ อันนี้ตัวที่สองนะครับ ชมตัวที่สามกันเลยครับผม อันนี้ก็เจ้าคารมอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้จะมืดหน่อยนะครับลายไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ก็นิ่งครับสลับปีกมา ขี่ยิบเลย ก็ถือว่าผ่านทุกตัวนะครับนกที่แกคัดไว้ คนนี้เป็นนก3 เดือนครับทุกท่าน ตัวนี้เป็นกรงที่4นะครับนกเฉลย ตอนนี้ฟ้ามืดนะครับอาจจะไม่แจ้งเท่าไหร่
ขันหมดทุกตัวเลย นกได้มาบ่พอ2 อาทิตย์ปลาเดียวกันนี่ขันหมดเลย ตัวนี้มันสิคู่กัน
ตัวไหน ที่5นะครับกรงนี้ นะครับเฉลย เลยได้มาขังได้ประมาณ ชุดนี้ประมาณ3 เดือนนะครับนกเริ่มนิ่งแล้ว กล้องก็เป็นเบอร์ นี่ครับ อากาศครึ้ม พวกนี้จะเป็นคารมนะครับทุกท่าน
เออเสียงไง
ขอบคุณทุกท่านครับผม นกไม้นี่นะ
เออคุยกันเลย
โอ้
ยังคือว่า
บ่แม่นจิตใจมันดีเลยครับ
จัก
ส่วนมากก็แค่เนาะ
โอเค
คือจังนกเขาเลี้ยงเขาปล่อย
นกเขาปล่อยแต่เขาเลี้ยงนี่ว่าเขาปล่อยอย่างนี้อยู่นี่เขาเลี้ยงกันไหนมอง
แต่เก่านกปลาเฮามาขังกรงสิคนไปใกล้ๆบินขนแตกไปเลยเนาะอันนี้มันคุ้นมันคุ้น
อ๋อ คือมัน
มันแปลกมันอยากคุ้น
ถ้าปกติแล้วมันก็ ย้านคนหลายกว่าเนาะ
แม่นนกป่าแต่เก่ามาขังแต่กรงบินขนแตก
คือนกบ้านเราบ่ได้เดะเนาะครับเนาะ
เราแล้วมักเลี้ยง
เนี่ยไปบ้านหลายอยู่ไปบ้านไปร้อยเอ็ดหลายอยู่พอเถาปล่อยถิ่มหมด ออกแน่ยังแน่เพิ่งพอเนี่ยแล้วถิ่มไปหุ่น
ติ
เราไปตอนนั้น
นี่เราอยากได้เราอยากหาอันนี้นะหาซื้อบ่ได้
เป็นหยังคือหาซื้อบ่ได้ซับเนี่ยซื้อหลายแท้ผมเฮ็ดอยู่
ของข่อยมีอยู่สองอันอยู่บ้านผมเอาลงไปบ้านหน่อยว่าก่อน
อ๋อ
อยู่นี่เพิ่นอยากมีอยู่มี
โอ้ก็มีพะเนียดเรา มีนกต่อเราไปไว้แถวนี้ทนเอาบ่
เนาะเพราะว่ามันมีนกต่อนกทนเราที่บ้านเนาะ
มันมีนกตัวนึงมันขัน
ก็มีนก
แต่มีนกตัวนึงนกนั่นน่ะโชเฟอร์อยู่เทิงๆตอนนั้นขันมวนบัด
ติ
ขันหันลิ้น มันหันลิ้น
โอ้มันหาลิ้นดีติ
ขันมันมวนแต่นี่ ฟาร์มเขาเลี้ยงบ้านนี้ บ่เคยเห็นนกเขาขัน12 12กุกจักเทื่อ
แต่
อันนั้นบัก12กุก
อยู่ไส
อยู่ซอยวัดผู้ใสเขาเลี้ยงขาย
โอ้เขาเลี้ยงขายกุ๊กบ่ครับซุมนั้น
นกเขาแบบว่า มันผสมสายพันธุ์ เอานกเขาไปผสมกับอีกแบบว่าก็ต้องผสมหยังล่ะนกเขาขาวก็มี
อ๋อ
มันสีไหนสีขาวอ่ะ
ครับ